ฝนก็ตก มีรถไม่ติด เสร็จแล้วก็ล้างตัว ล้างตัวแล้วก็แบ่งปลา ในผลงานรวมวันนี้ครับโอ้ยปลานี่ตัวยังใหญ่ โอ้
อู้ไปล้างน้ำคุณไป
มีปลาข้อ สวัสดีครับ พบกับผมเช่นเคยนะครับกับ Go Life Channel นะครับช่องเล็กๆของคนใช้ชีวิตครับสวัสดีสำหรับเช้าวันหยุดนะครับตอนนี้ก็เพิ่งตื่นแล้วก็ผมก็เพิ่งล้างหน้าล้างตาเสร็จนะครับ สำหรับวันนี้ผมจะพาไปหาปลาอีกแล้วนะครับก็ยังไงเดี๋ยว รอน้าต้อมมาก่อนนะครับวันนี้จะให้น้าต้อมพาไปหาปลาที่บ้านยายผมเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวน้าต้อมมาถึงแล้วเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับผมโอเคครับ ครับแล้วตอนนี้เราก็กำลังเดินทางเพื่อที่จะไปหมายนะครับที่เรากำลังจะไปลากอวนหาปลากันนะครับ วันนี้ก็อากาศค่อนข้างปิดนะครับ ฝนตกทั้งวันเลยครับเดี๋ยว ยังไงทีมงานตอนนี้รออยู่ที่บ้านแล้วนะครับ เรากำลังเดินทางไปหาครับโอเคครับ เอาครับผมตอนนี้เราก็มาถึงที่หมายแล้วนะครับตอนนี้ทีมงานทุกคน มาพร้อมแล้วนะครับ นี่ครับ ทีมงานคุณภาพครับ
เอาอีกแล้ว เอฟซีอีกแล้วดิ
นี่กอดเดาติดไหมเนี่ย <laughs> นี่เราเตรียมอุปกรณ์ที่จะใช้สำหรับไล่ปลานะครับ ก็จะเป็นคล้ายๆว่าจะทำให้ปลาแสบแก้วหูหรือว่าคนแสบแก้วหูก็ไม่รู้นะครับ
ไล่เมียก็ได้
อุปกรณ์ไล่เมีย
<laughs> โอเคครับเดี๋ยวเราไปถึงหมายเดี๋ยวจะถ่ายสภาพหมายให้ดูนะครับโอเคครับตัวใหญ่ไหม
ตัวใหญ่ ทอดพอดีเลยเนี่ย
ตอนนี้เราลองมายกไอ้โง่อยู่นะครับ ที่ผมดักไว้ก็มีแต่ปลากระดีครับ วันนั้นเอาไปบานเลยแต่เน่า
มันเน่าเร็ว
<laughs> ลืม นะแค่นั้นแหละพอแล้ว ครับตอนนี้เรากำลังลำเลียงอวนที่จะเข้าไปที่หมายนะครับ
โอ้เดี๋ยว
อวน เรามีสองหลังครับวันนี้ เอาละครับเรามาถึงหมายแล้วนะครับ
มันยังไว้เลยหลากรถอารมณ์
เป็นคลองส่งน้ำนะครับ
บาน
หมายนี้ก็เป็นคลองธรรมชาตินะครับ โอเคมีผักนิดหน่อยเดี๋ยวเราต้องเคลียร์คลองครับแล้วเดี๋ยวตอนนี้เรานำอวนลงก่อนนะครับ
เฮ้ย ตัดไง
แล้ว
เอาครับตอนนี้วันลบลงไปเช็คระดับน้ำนะครับ
อย่าสูบปูเต็มซ่อง เขาก็ลืมข้าวแฉะเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะลงไปด้วยนะครับเพราะว่า จะดูว่าขนาดน้ำกลางคลองมันจะเยอะขนาดไหนนะครับ
ว่า
สงสัยผมจะได้อยู่กลางคลองแล้ว
เอาตรงนู้นหรือเปล่าไม่ติดไม้วะเอานี่เลย
นี่แหละ อุ้ยมีกิ่งไม้ใครมาตัดกิ่งไม้ลงวะเนี่ย
ฮะ
กูตัดต้นไม้ลงว่ะ
นี่เอาตรงนี้ดีกว่ามั้ง
แต่มันกิ่งเล็กๆเหรอ
ต้นโพนี่แหละ
โอ้กิ่งเก่าตัวน่ะ ขยับนู่นไม่ต้องเอาขึ้นหรอก
แค่ข้าง
หลัง
กระเบื้อง
ไปไหนนะ
น้ำ
เอาไปถอดรองเท้านะ ไม่ลึกหรอก ไม่เท่าไรหรอก
แล้วถามไม่เขามาแล้วหลัก
มิดอ่ะ
อุ้ย
เอานั้นลอยวะ
ไม่ถึง
ถึงว่าของของลึกเด้แต่ที่เขาเข้ามารอบ รอบที่ว่าบ้าน กลับมาเที่ยงเอิกเนาะมีน้ำขึ้นมา
ขยับไปนู่นไหมล่ะ
มิดหัวเลย
มันก็ต่างกัน
ใส่ซ้ำกันเบิด
นี่ละ
นี่แหละ
อุ้ย
รู้
ขาไม่ถึงเลย
ลบได้อยู่กลางอ่ะ
เนี่ย เนี่ยถึงแล้ว คนลบอยู่กลางเรียบร้อยแล้วครับ
ถึงอยู่เนี่ย มิด
เยอะกว่าเขาที่แล้ว มากเลยเนี่ย
เมตรหนึ่งอะ
บอกว่าน้ำ
ยังอย่าอย่าอ้วนทีนี้ เอาขึ้นบกเลยเหลือเยอะเอาขึ้นข้างบนเลยจะได้เก็บง่าย
วนขาพอถึงพื้น ขนาดมาที่ฟังเลยดิ
ต้องมีคน เลาะชายฟันหญ้า
เดี๋ยวเราเอาไม่ยากหรอกมีแต่ผักบุ้ง
ฟันฟันให้มันลอย
อืม
ตะกัวมันใหญ่นะ
ใหญ่
คอยประคองเอาปลานิลมันไม่ได้มุด แล้วปลาช่อนต้องใส่จะเอายาก
ขนาดน้ำน้อยยังเอาไม่ได้เลย ขนาดเห็นเป็นตัวยังจับไม่ได้เลย
มันสารมันมันซ่อมเป็นบ่ก๋วยเตี๋ยว
เราก็จะเริ่มกักตรงนี้ที่แรกนะครับเราจะกักตรงนี้ไว้แล้วเราจะไป
นะติดบ้านตรงข้าม
ไล่ เก็บรายละเอียดด้านริมคลองครับคือเราจะเอาผักขึ้นแล้วเราก็จะไปกักตรงนู้นอีกหนึ่งอัน แต่เราจะยังไม่ลงหลังนั้นนะครับเพื่อที่เราจะไปไล่ปลาข้างในให้มาเข้าก่อนแล้วถึงกั้นตรงนั้นแล้วเราลากมานะครับ เพราะหน้านี้น้ำค่อนข้างเยอะนะครับ กักดางคงไม่ได้ผลก็ต้องใช้อวนลากเอาครับ แค่นี้ก็หอบแล้ว <laughs> ลงไปลงไปแป๊บเดียวหอบแล้ว ครับ ตรงนู้นก็คือจะเป็นอวนแรกที่เรากางไว้ครับตอนนี้เรามาเซตอวนที่สองเพื่อจะลงตรงนี้แต่เราจะยังไม่ลงนะครับ คือเราจะลากเราเราจะเราจะลากจากตรงนี้ไปแต่เราจะเข้าไปไล่ปลาข้างในมาก่อนครับด้านนู้น ไล่เข้ามานี่มานี่พอเราไล่มาถึงตรงนี้เราก็จะนำอวนนี้ลงครับ ครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปจัดการลงไปไล่ปลากันก่อนนะครับ เหนื่อยครับ เอาตอนนี้เราได้ไล่ปลามาเสร็จเรียบร้อยครับเดี๋ยวเราจะเอาอวนลงนะครับ
ลบกับวนมา
น้ำเยอะมาก ทีมงาน ฝนก็ตก
มีรถไม่ติด
เดี๋ยวเอาตัวนี้ไปน้ำ
นี่ไปก่อน นี่ไปว่าจังนั้นเนาะมันอย่างเลย
เหนื่อย คิวจะกิน
เออดึงขึ้นวันนี้ เอ้ยเออนั่นละ
ครับตอนนี้เราก็เริ่มลากกันแล้วนะครับ ใกล้จะถึงจุดหมายแล้วครับ เมื่อกี้ไม่ไม่สามารถจับภาพปลาชะโดที่กระโดดข้ามไปได้นะครับเสียดายมากเลย ให้กองเชียร์ครับ <laughs> เอ้าทำไรอ่ะ เล่นอะไรน่ะโอ้ เอา
ข้ายังวะ มันติดยังเนี่ยเป็นพ่อมันอยู่ข้างหลังเห็นไหม
น้ำมิดหัวเลยอะ อย่างน้อยก็เห็นปลานิลแล้วล่ะตัวหนึ่งนะ โอเคครับเดี๋ยวผมลงน้ำต่อครับ <laughs>
เนี่ย
ปลาช่อน
กระโดดมาอยู่สับ ปลาดินมันจะใส่ไงวะ
ก็โดนได้ช่อนเดี๋ยวกี้ไปโดนไอ้โด
จะออกไปยังไงวะ
น้ำมันน้ำลึกกว่า
มันไฟงามอยู่
ปลาใหญ่
ร้อยน้ำไว้
ปลาใหญ่โดดหาย นี่ปลาคอได้ปลาคอตัวงไว้
โอ้น้ำลึกโคตรด้วยน้ำลึกโคตร โอ้แต่จอยขันวานเหเนาะ
ปลานิลใหญ่อยู่ครับ
ไปแล้วบน
โอ้หมดแรง
เออลงอย่าไปลงเขาดิไปติดคอ
ปลาใหญ่ๆเดี๋ยวเราไปดูผลกันที่บ้านนะครับ ตอนนี้ไม่ไหวหมดแรง
หมดเลย
ไก่อะไรอ่ะ
ไก่อบปี๊บ
ไก่อบปี๊บ
ไก่บ้านไก่อะไร
ไปบ้าน เดี๋ยวดิ ลบตัดขาออกเนี่ย
ไปเลย เดี๋ยวป้าเฮ็ดอยู่หอ
มันต้องตัดขาออกด้วยเหรอ
จริงมันต้องตัดละ
ว่าแต่การยัดเข้าไป
นี่ละอย่างกลางๆกันละ
เมนู เมนูเที่ยง นะ ไก่อะไร ไก่อบปี๊บ รอ รอชมผลงานครับ อุ้ย
ชมครับรอชมครับ
แหมสี
เชียดเชียดเชียด
เอายัง
เพราะว่าไก่มันอบปี๊บมันไม่ได้
เสียง
ปี๊บอบ
ป๊อแป๊ะป๊อแป๊ะแล้ว
เชียดเชียดตะยังไงเชียดตะ
ดูหน้าตาไก่อบปี๊บครับ โอ้
น้ำแข็งเยอะเตรียมน้ำเล็กน้อย
ครับตอนนี้เราพักกินข้าวเที่ยงก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปลุยต่อรอบบ่ายครับผม
คือกัน
กูก็สิกินก่อนเขาก็สิอิ่มแล้ว
กินแต่เปิดหม้อเปิดออก
อืม
รู้เวลานะฝน
เลยไปลงไปเอาเบียร์
ลุยรอบบ่ายต่อครับผม
เออตอนนี้กลางงามเลย กันจอหนังเว้ย
ยังอีกเพราะว่าเอาปลาบุกมาวัด
ฝนเลยรู้เวลาจริงๆอะเนาะ โอ้ ตกแรงเฉย หลบฝนครับพี่น้อง
เนี่ยเบียร์ ปากยังอยู่
เอาไปจังสิเฮ็ดหยังหลายป่านนี้
เสร็จแล้วก็ล้างตัวล้างตัวแล้วก็แบ่งปลา ในผลงานรวมวันนี้ครับโอ้ยปลานี่ตัวยังใหญ่ โอ้
ไปล้างน้ำดีป่ะ
นี่ปลาข้อ ได้ไม่เยอะนะครับแต่ว่า ตัวใหญ่พอสมควร
เอา
น้ำเยอะครับเราไม่สามารถที่จะเอาปลาได้ง่ายๆครับตอนนี้ เอาละครับผมตอนนี้ผมก็กลับถึงบ้านแล้วนะครับเดี๋ยวขอ ไปอาบน้ำชำระล้างร่างกาย เนื่องจากวันนี้ก็ค่อนข้างที่จะใช้แรงเยอะพอสมควรเลยทีเดียวนะครับ เนื่องจากปริมาณน้ำมีค่อนข้างเยอะนะครับทำให้ ได้ปลาไม่มากเท่าที่ ที่ตั้งใจไว้ครับอยากให้ได้มากกว่านี้ แต่ก็ทำได้แค่นี้ครับ ส่วนปลาผมก็ ไม่ได้เอามาครับแบ่งให้ทีมงานทุกๆคนไปนะครับถือว่าพอได้กินกันครับผม ยังไงวันนี้ก็ขอจากลากันไปก่อนนะครับไว้เจอกันในคลิปต่อไปครับขอบคุณที่รับชมและติดตามนะครับ เราดูและรับชมในคลิปต่อไปครับว่าผมจะมีอะไรมาถ่ายทำให้ดูนะครับก็ไงวันนี้ขอบคุณมากครับผมบ๊ายบาย